สวัสดีครับเดี๋ยวเราอ่าวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันต่อนะครับในส่วนของ อ่า ขั้นตอนกระบวนการในการจัดทำโครงสร้างเงินเดือนนะครับในวิดีโอที่ผ่านมานะครับผมได้เล่าให้ฟังนะครับถึงภาพรวมของ การดำเนินโครงการนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วย concept ขั้นตอนเรื่องของการศึกษานะครับเปรียบเทียบภายในนะครับเพื่อจัดตำแหน่งต่างๆให้เรียกว่าตำแหน่งไหนที่มีความยากง่ายนะครับใกล้เคียงกันก็จะให้อยู่ในหมวดหมวดเดียวกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องมีการเรียกว่าเอาข้อมูลที่ได้เนี่ยมาทำการเปรียบเทียบกับองค์กรภายนอกนะครับซึ่งเราจะเรียกว่าการ ทำเป็น external competitive นะครับคือการนำข้อมูลนะครับตัว job ต่างๆที่เรามีการศึกษาเนี่ยนะครับเอาไปเทียบเคียงกับภายนอกบริษัทนะครับว่างานต่างๆของเราเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับองค์กรภายนอกแล้วเนี่ยนะครับมันอยู่ใน ประมาณไหนนะครับอยู่ในราคาประมาณสักเท่าไหร่นะครับเราก็จะเรียกว่าการแข่งขันภายนอกองค์กรนะครับซึ่งข้อมูลที่เราจะต้องเอาไป เรียกว่าเอาไปดูเนี่ยก็คือเรื่องของการ ทำเรื่องของการใช้ salary survey นะครับซึ่งเราอาจจะมีการทั้งสำรวจค่าจ้างเองหรือว่าใช้ salary survey ที่เป็น survey สาธารณะหรือว่าจะทำโดยองค์กร ต่างๆนะครับเพื่อเมื่อเรามีการเทียบเคียงราคาแล้วนะครับก็จะเอามาสู่ขั้นตอนในการทำโครงสร้างเงินเดือนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็จะเมื่อมีการจัดทำโครงสร้างต่างๆเสร็จแล้วนะครับก็จะเอามาตัวนี้เอามาใช้เรื่องของ การประเมินผลงานความหมายคือเมื่อประเมินผลงานเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาผล การประเมินผลงานนะครับเอามาขึ้นเงินเดือนแล้วก็ปรับตำแหน่งต่างๆโดยใช้ กรอบที่ได้มาจากโครงสร้างเงินเดือนนะครับต้องต้องไม่สับสนนะครับระหว่างการประเมินผลงานกับการประเมินค่างานอันนี้ต้องต้องระวังไม่ให้สับสนนะครับประเมินผลงานคือประเมินผลการทำงานของบุคคลนะครับประเมินค่างานคือประเมิน ค่าความยากง่ายความรับผิดชอบของโต๊ะนะครับที่ของโต๊ะงานของตำแหน่งงานนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสามส่วนนะครับเรื่องของภาพรวมๆในการดำเนินโครงการนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยสรุปนะครับเริ่มตั้งแต่การที่หนึ่งนะครับการทำเรื่องของ job level นะครับที่เป็นภายใต้หลักการของ Internal Equity นะครับจากนั้นเอา job กลุ่มต่างๆที่เราได้เนี่ยเอามาเทียบเคียงกับภายนอกองค์กรนะครับโดยเทียบเคียงกับข้อมูลที่อยู่ใน Salary Survey นะครับเพื่อดูว่าตำแหน่งต่างๆเหล่านั้นนะครับเมื่อดูราคาตลาดนะครับเราก็จะดูว่าตลาดเนี่ยเขาซื้อขายนะครับเขามีการกำหนดราคาการไว้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอามากำหนดเป็นตัวโครงสร้างเงินเดือนนะครับที่สะท้อนนโยบายค่าจ้างของเรานะครับเมื่อทำโครงสร้างเงินเดือนเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาข้อมูลที่ได้เนี่ยนะครับเอามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับเอามาประกอบนะครับในการที่จะให้รางวัลนะครับหรือว่าให้เงินเดือนนะครับตามการประเมินผลงานของบุคคลนะครับซึ่งจะเรียกว่าการหลักการจูงใจบุคคลนะครับ individual motivation ประมาณตรงนี้คือเมื่อบุคคลทำงาน ได้ดีแล้วนะครับเขาก็จะต้องได้รับการประเมินผลงานที่แตกต่างจากบุคคลอื่นที่ผลงานน้อยกว่านะครับเป็นการสร้างแรงจูงใจนะครับระดับบุคคลนะครับตัวนี้จะเป็นเป็นภาพรวมเป็น concept หลักๆสำคัญนะครับของการดำเนินการในในเรื่องของ การทำโครงสร้างเงินเดือนนะครับเดี๋ยววิดีโอถัดไปนะครับเราก็จะมาค่อยๆนะครับมาดูที่รายละเอียดนะครับว่ามันมี ขั้นตอนที่เป็น ต่างๆอย่างไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความเท่าเทียมกันภายในองค์กรนะครับขอบคุณครับ